ท่านประธานครับผมอยากจะให้ท่านประธานทำหนังสือถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสืบเนื่องจากผมได้รับหนังสือจากประธานอบต.ตำบลน้ำดำปัญหาความเดือดร้อนจากโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบโครงข่ายแหล่งน้ำพรุชมาจังหวัดยะลาปัตตานีตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีมีสภาพเป็นพื้นที่ราบลุ่มขนาดประมาณห้าร้อยไร่ อยู่บริเวณตอนกลางของลุ่มน้ำสายบุรีมีความเชื่อมต่อพรุน้ำดำและพรุลานควายสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่กระทบกับพี่น้องประชาชนโดยภาพรวมต่อระบบนิเวศหรือไม่อย่างไรผมและพรรคประชาชาติได้เข้าไปในพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงร้องเรียนจากชาวบ้านหนึ่งขอให้ยุติโครงการดังกล่าวโดยทันทีและหน่วยงานเจ้าของโครงการต้องทำการฟื้นฟูสภาพพื้นที่เสียหายสองขอให้มีการตรวจสอบผลกระทบต่อการดำรงชีพของประชาชนผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศกระบวนการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของประชาชน ประการที่สามก็คือขอให้มีการทบทวนภาพรวมของโครงการพัฒนาแหล่งน้ำของหน่วยงานของรัฐบนฐานของการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อนำมาสู่การจัดการพื้นที่อย่างยั่งยืนและข้อที่สี่ขอให้สร้างความมั่นคงต่อ ในสิทธิการเป็นเจ้าของและสิทธิในการใช้ประโยชน์ในทรัพยากรที่ดินทั้งในส่วนที่ดินของบุคคลและที่ดินสาธารณประโยชน์และที่ดินของชาวบ้านจะต้องไม่ถูกแย่งยึดไปโดยโครงการพัฒนาใดๆของรัฐโดยต้องออกโฉนดให้แก่ชาวบ้านที่มีสคหนึ่งและออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง เฉพาะส่วนที่เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ให้แล้วเสร็จภายในสามเดือนนั่นคือข้อเรียกร้องจากพี่น้องในพื้นที่ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายสมมุติเบ็ญจลักษณ์พรรคประชาชาติ อำเภอยะรังมายอและทุ่งยางแดง ท่านประธานครับผมอยากจะให้ท่านประธานทำหนังสือถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สืบเนื่องจากผมได้รับหนังสือจากตัวแทนพี่น้องประชาชน นั่นก็คือประธานอบต.ตำบลน้ำดำ ซึ่งได้สะท้อน ปัญหาความเดือดร้อนจากโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูระบบโครงข่ายแหล่งน้ำ พรุชมา จังหวัด ยะลาปัตตานีตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลา ท่านประธานที่เคารพครับ พรุชมา ตั้งอยู่ในเขตหมู่สาม ตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีมีสภาพเป็นพื้นที่ราบลุ่มขนาดประมาณห้าร้อยไร่ อยู่บริเวณตอนกลางของลุ่มน้ำสายบุรีมีความเชื่อมต่อพรุน้ำดำและพรุลานควาย ซึ่ง ชาวบ้าน ในตำบลน้ำดำโดยเฉพาะหมู่หนึ่ง สอง สามและสี่ได้ใช้ประโยชน์อย่างสอดคล้องกับสภาพพื้นที่และลักษณะทางนิเวศมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ท่านประธานครับ ปรากฏว่าได้มีการใช้งบกลาง ซึ่งแน่นอนพวกเราซึ่งเป็นสส ก็คงไม่ทราบถ้าทราบเราก็คงจะท้วงติง ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่กระทบกับพี่น้องประชาชนโดยภาพรวมต่อระบบนิเวศหรือไม่อย่างไร ผมและพรรคประชาชาติ ได้เข้าไปในพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง สิ่งที่ได้ รับการสะท้อนและร้องเรียนจากชาวบ้าน นั่นก็คือหนึ่งขอให้ยุติโครงการดังกล่าว โดยทันที และหน่วยงานเจ้าของโครงการต้องทำการฟื้นฟูสภาพพื้นที่เสียหาย สองขอให้มีการตรวจสอบ ผลกระทบต่อการดำรงชีพของประชาชนผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศกระบวนการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของประชาชน โดยเฉพาะลายเซ็นที่ประชาชนเซ็นเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการเซ็นที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไร ประการที่สามก็คือขอให้มีการทบทวนภาพรวมของโครงการพัฒนาแหล่งน้ำของหน่วยงานของรัฐ ในพื้นที่ราบลุ่มตอนกลางของ ลุ่มน้ำสายบุรีอย่างเป็นระบบบนฐานของการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อนำมาสู่การจัดการพื้นที่อย่างยั่งยืน และข้อที่สี่ขอให้สร้างความมั่นคงต่อ ในสิทธิการเป็นเจ้าของและสิทธิในการใช้ประโยชน์ในทรัพยากรที่ดินทั้งในส่วนที่ดินของบุคคลและที่ดินสาธารณประโยชน์และที่ดินของชาวบ้านจะต้องไม่ถูกแย่งยึดไป โดยโครงการพัฒนาใดๆของรัฐ โดยต้องออกโฉนดให้แก่ชาวบ้านที่มีสคหนึ่งและออกหนังสือสำคัญสำหรับ ที่หลวง เฉพาะส่วนที่เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ให้แล้วเสร็จภายในสามเดือนนั่นคือข้อเรียกร้อง จากพี่น้องในพื้นที่ ที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ